สวัสดีค่ะ มาพบกับหน่อยอีกแล้วค่ะมื้อนี้จะพามาชมบรรยากาศยามเช้า บรรยากาศยามเช้า จะพามาชมกล้วยประหลาด อยู่ไสเคยมีบ่ค่ะ กล้วยประหลาด อ่า ตอนนี้สีมันก็จะเหลืองๆแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นปี เป็นปี เป็นเครือแล้ว จ้า อันนี้เขาก็เอิ้นว่ากล้วยนวลเนาะค่ะ กล้วยนวล บ่ได้ถ่ายตอนไอ้ดอกปี ยังสดๆนะคะ ยังสีเขียว งามงาม เป็นกล้วยประหลาด กินได้ ราคาแพงนำเด้อค่ะ ทุกมื้อนี้แทบจะบ่ค่อยมีแล้ว หายากมาก ประมาณสองปีเด้อค่ะเนี่ย สองปีค่อยจะเป็น เป็นเครือ ก็จะได้กินหมาก ต้นนี้บ่งามปานใดนะ ลำต้นก็จะ <laughs> บ่ได้ทำความสะอาด ไอ้ใบแห้งมัน ลำต้นก็จะเป็นจั่งซี้ จะ จะ จะใหญ่ เดี๋ยวจะอัปเดตตอน ตอนมันสุกให้ ให้เบิ่งเนาะค่ะ เป็นกล้วยที่กินได้ เป็นไม้ประดับก็ได้ค่ะ สวยงามตอนเกิดมา ต้นนี้จำได้ว่า สองปีนี่ล่ะ ต้นกล้วยพันธุ์นี้สองปีเขาจะได้กินแล้วค่ะ เขาจะได้เป็นเครือ แล้วก็บ่มีหน่อ บ่มีหน่อเกิดคือกล้วยสายพันธุ์อื่น ขยายพันธุ์ด้วย ด้วยเมล็ดเด้อค่ะ ตัวนี้จะขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด แต่ก่อนก็มีต้นเดียว ไม่ได้กิน กินแล้วก็ โอ้ บ่ได้ทำความสะอาด <laughs> ใบแห้งมันเนาะ ตอนปีกล้วยเนี่ยเขียวๆอยู่น่ะ งาม สวยงามเป็นไม้ประดับก็ได้ ข้างในจะมีเม็ด เม็ดสีดำๆ จะมีเม็ดหลาย รสชาติก็จะหวาน จะมีรสชาติหวานหอม แพงเด้อค่ะเด้อ เป็นกล้วยประหลาด แต่กินได้ ทางอื่นมีบ่คะทางอื่นมีบ่ ทางอื่นเอ ยังมี บ่อยู่แถวบ้านก็เริ่มจะหายากแล้วค่ะ โคนต้นก็จะใหญ่ จะบ่มีหน่อนะคะ สายพันธุ์ เอ่อ กล้วยพันธุ์นี้จะบ่มีหน่อ จะเป็นออกเครือให้กินแล้วก็ นั่นเลย เราก็อาศัยเอาใน เมล็ด ขยายพันธุ์ จ้า อันนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้าน มุมนี้คือ กระเทียมเด้อค่ะเด้อดอกกระเทียม เป็นไม้ประดับคือกัน ไม้ประดับก็ได้ ไม้ประดับกินได้ ดอกไม้กินได้ รสชาติจะคือกระเทียม ชื่อต้นว่ากระเทียม เพราะถ้าเป็นดอกแบบนี้แล้ว อ่า ต้นไม้ไอ้ ไม้ประดับ ไอ้สายพันธุ์นี่น่ะ จะเป็นดอกดูเด้อค่ะเด้อแต่ละปีน่ะ บ่แม่นเป็นเทื่อเดียวเด้ เป็นดู ดอกก็จะบ่ทนดอก เป็นแค่สามสี่มื้อก็จะร่วงโรย ร่วงโรยไว พอร่วงโรยแล้วก็จะเป็นเม็ด เป็นหมากเนาะ เราเอิ้น หมากเพื่อที่จะ ขยายพันธุ์ต่อไปนะ ทุกต้นก็มีหมาก อันนี้กินได้คือกันเด้อค่ะเด้อ ลูกมันนี่กินได้ รสชาติก็จะคือกระเทียม เผ็ดๆคือกระเทียมเลย ถ้ากินสดนะ กินสดก็ได้กินกับส้มตำ กินกับ น้ำพริกหยังก็ได้ แล้วพอเฮ็ดสุกได้บัดนี้ ต้มสุกลวกสุก ต้มสุกลวกสุก หวาน แซ่บ อร่อยเด้อค่ะเด้อ พู้นน่ะ ดกดก เคยกินบ่คะ เคยกินบ่ ผู้ใดปลูกไว้บ้านก็ลองกินเบิ่งเด้อ ไม่เป็นอะไรค่ะ ปลอดภัย เป็นสมุนไพรนำ เป็นสมุนไพร อ่า แก้ หอบ คนที่เป็นหอบ กินดอก กินยอดมันแล้วก็ เอ้ย ยอดมันก็กินได้เด้อ ใบอ่อนมันน่ะ กินกับส้มตำ อันนี้ก็จะได้เฮ็ดไอ้ ไม้มาเฮ็ดข้างมันดีๆอยู่ พู้นน่ะ จะขึ้นไปเสาไฟแล้ว ค่ะ บรรยากาศยามเช้า ก็จะมีประมาณนี้ล่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าหน้าบ้าน ข้างบ้านก็จะมีต้นยอ ต้นยอ ต้นยอ เป็นสมุนไพรคือกันค่ะ สมุนไพร ลูกมันก็ตำกินได้ อร่อย เป็นยาบำรุงเลือด สตรีมีครรภ์ห้าม ห้ามกินนะคะ เบิ่งมุมนี้ดู เสาวรส เสาวรส ขึ้น อ่า คุ้มต้นมะนาว น้องไข่ตุ๋นก็ออกมาเดินเล่นตอนเช้า โหระพา แก่แล้ว แล้วก็เก็บเอาเม็ด ค่ะ คลิปนี้นะก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อค่ะ มึงดู เหล่าเก่า